MU NINE นะครับ ตอนนี้กำลังดูดวงบ่าวนุนะครับ
ยังรอรอ FC อ่ะ
หาไลฟ์สดอยู่เนาะ
ยังรอ FC อยู่
บอกวันวันวันเกิดหรือยัง
นี่แหละ บอกแล้วเป็นวันจันทร์
อ๋อ บอกไปแล้วเนาะ
อ่าบอกแล้วเป็นวันจันทร์รอแป๊บนึงว่า อ่า
ตอนนี้นุก็เข้าทรงอยู่นะครับ
หนูเขาส่ง เอาแดงหรือดำเปล่านุ
รอลุ้นนะครับ รอลุ้นนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
อันนี้เป็น
ตอนนี้บ่าวนุพุทโธพุทโธไปแล้วนะ
โปรดโปรดโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ
ใช
ค่ลิปนี้
ครับผม อ่าน้องเข้าใจคอไม่ค่อยดีหมด ใช่ครับผม รอ FC พี่พิมพ์อยู่นะครับ พี่พิมพ์รอแป๊บนึงนะครับ
อ่ารอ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 กับพี่สายบุญนะครับ
อืม รอพี่พิมพ์อยู่ว่า ตอนนี้
สายชาติไม่เข้ามัน
ได้วันที่วันเดือนปีเกิดไปเรียบร้อยนะครับผม
ว่าจังไหนครับคุณลิซ่าครับ
ได้วันเดือนปีเกิดนุไปแล้วนะครับ เป็นการดูดวงผ่านไลฟ์สดนะครับ
อ่า โอ้
หนูได้ใบดำค่ะ
จังหวะเนี่ย
ไหน
พี่พี่เขาจะดูให้ไงเหรอสายบนบอกบอกน้องว่าผมแล้ว
จับให้ใบดำนะ
เดี๋ยวจะให้ตัวนี้เป็นเปียกนะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ๋อไปดู
นะคะ
เดี๋ยวมันปิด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 
ดวงอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง
แม่นนี่บ่ครับคุณลิซ่า
พี่ประคองสวัสดีครับ กดให้แล้วนะครับผมครับ
เบิ่งแหน่บ่าวนูผัดเหย้าเด้
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ผมว่าปู่เพิ่นอยากให้เป็นใบแดงมั้งนี่ผมเบิ่งแล้วนี่
บ่าวนุสู้ๆนะ
มายังมายัง
อ่ายังไม่เจอเลยครับ
เอาทนายมาอะไรฮะ
โอ้ยังลุ้นครับลุ้นลุ้นจ่าเอ็มก็ลุ้นด้วยนะ
รอพี่เขาอยู่
เดี๋ยว
ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวอะไรอะไรคือทนายมา
บ่าวนู่ดังหลับแล้วนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หึทนายขึ้นไลฟ์สด
จะเอ็มมี
ทนายขึ้น
รู้ทำใจบ่
ทนายสมเกียรติขึ้นทนายสม
เลขที่แขนนะ ดูให้หน่อย
ลูกโดนใบแดงแน่
สองสองแปด
สองสองแปดนะคะ
ครับผม
สองสองสี่ไม่มีฮะ
สองสองแปดนี่เป็น
นี้ยายก็
แอดมินนะครับแอดมิน
หาหน่อยหนึ่งป่ะ
ฮะ
หาหน่อยหนึ่งป่ะ
อ๋อว่ายังไงครับคุณ
เป็นหาหน่อยหรือว่า
สองสองแปดนะคะหมาย
อ๋อ FDP
อ่าสองสองแปดนะหวยลาวนะครับวันนี้
เอาเอาลาวหรือเอาเอาฮานอย
เอาพัด
ฮานอยก็ได้นะฮะ
อืมเป็นบรรยากาศล่าสุดนะ
เอาลาวก็พอได้
ทบสอง
ครับ
อ่า
ฮานอยก็ได้ลาวก็ดีนะครับผม
ลาวหรือฮานอยก็ได้นะครับ
ทบสองแม่นบ่ครับนี่
รอพี่พิมพ์อยู่นะครับ ตอนนี้เบานุกำลังเครียดอยู่รอพี่พิมพ์อยู่
อ๋อผมผมเบิ่ง
รอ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 อยู่นะครับ รออยู่รออยู่
ผมเบิ่งหน้าเงาๆจังซี่ปะ
รอสายบุญอยู่นะครับ
เอาเรามาดูเอาเรียกว่าโงเฮงบ่าวนุแล้วกัน
หน้าเงาๆจังซี่บ่ต้องรอ
แดงเหลือง
พี่พิมพ์นะ
ไม่กี่ใบอ๋อเนี่ยฮะแดง
ดูกันชัดๆดีกว่าฮะ ดูราศีราสันกันดีกว่านะ
โอ้ยแสดงว่าพี่พิมพ์
ปีอะไรครับ
อ่า
สิมาบ่นี่
ปีอะไรเนาะ
มาดานะคะ
ปีมะโรงนะครับ ผม พี่พิมพ์ ปีมะโรงนะครับ พี่พิมพ์
มาดานะคะ
อ่า
ค่ะ
พี่พิมพ์คณะมาศครับ เป็นปีมะโรงนะครับ
นะคะ เราก็จะติดตาม
จันทร์สิบสามมีนา ปีมะโรงครับผมอ่าคุณธีรพลสวัสดีครับผม
ถ้าจับได้ใบดำนุกเป็นลมแน่นอน
ตอนนี้เรารอพี่พิมพ์อยู่นะครับ
แม่นแน่ค่ะ
เป็นการดูดวงออนไลน์เลยนะครับผมตอนนี้
เอาไลท์อะไรเนี่ย ไลท์อะไร
แลนด์สเคปครับ
มาลุ้นกันนะ
แนว
แม่นไหม
ครับว่า
ตั้งเหรอ
ครับคุณลิซ่า
ครับมือถือมันเสีย
ให้น้องสู้ๆค่ะ
ครับคุณ
ครับผม
พี่
แดงแดงได้ช่วยชาตินะครับ แต่ดำจะได้ช่วยลุงนะครับผม
ไม่ยิ้มเลยนะสองสองแปดเลขที่บ่าวนุ
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ไม่พี่
อ่า
เห็นเราพูดหัวเราะกันแบบนี้มันเครียดอยู่นะ
ครับ
มันเครียดเดี๋ยวมันต้องเครียด
เครียดพี่
เครียดเครียดเครียด
เดี๋ยวโอ้ทุกคนก็เครียดแหละ
แต่เราก็มาให้กำลังใจน้องนะครับ
ใช่มาให้กำลัง
ถ้า
ขนาด
ใจ
มีญาติญาติเป็นทหาร
วันนี้ก็คือวันที่วันที่หยุดโลกอ่ะ
ใช่ใช่
ตอน
สำหรับวัย
โดน
นี้ตอน
สำหรับผู้ชายอ่ะ
ใบแดง
จับได้ใบอะไรต้องเป็นใบดำนะครับ
เอาผมว่า
ไอ้นี่นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีไม่มีก็
เคยไปแล้ววันหยุดโลกนะครับ
สงสารนุไม่ต้องสงสารนะลูกผู้ชายนะลูกผู้ชายนะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ
อะไรก็ได้นะเพราะว่านุบอกแล้วนะครับ
โอ้เยอะมากนะครับ
ครับคุณอานะ
ภาษากำลัง
โอ้ย
นะ
ลุ้นเหรียญนะครับได้ยินแวบๆว่าลุ้นเหรียญอยู่นะครับ
ดูกระเป๋าตังค์
กับนกยูงนะครับ
ครับสวัสดี
ภาษานี่ดีใจอะไรฮะ
แข่งเหรียญกัน โชว์เหรียญกันไม่รู้ใครได้เยอะกว่า
ภาษานี่ดีใจอะไร เอ๊ะภาษาดีใจอะไรนะครับผิดสังเกตนะครับวันนี้
ดูหน้ารู้กันนะว่าใครได้
ลุงนุ
อ่า
มีความสุขมีความสุขครับ
มีความสุข
อ่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
ภาษาแบบ
อ่าลุงเสือลุงเสือ
เต็มเต็ม
สัมผัสลุงเสือจากบาทนะ
บ่ผมสิไปยินนั่นครับ
ไอ้มีความรู้สึกจังไหนถ้าลูกติดทหารเนี่ย
ว่าดีครับดีใจหลาย
ดี
ดีขนาดลูกเสือยังว่า
เอาเลยเต็มที่
โอ้ลุงเสือยกเอายกโป้ไหมนะยกโป้ไหมนะโอ้ลุงเสือยกโป้ให้นะครับถ้าลูกชายติดนะครับ
ดี บ่ต้องยกโป้เดี๋ยวลุงเสือ
ให้ติดเลยครับ
อ๋อลุงเสือบอกให้ติดเลยเนาะ
ผม ผมว่านี่แน่นี่นี่ถือ
แต่ว่าไอ้ได้ยินข่าวว่า แนวแนวแนวมาเนี่ยบ่มีใครติดเลยเห็นบ่แนวพี่น้องอะนะ
แม่นครับ มีแต่ทั้งปูพองนี่ เรามีอามา
ซื้อพูดซื้ออิหยังก็
นายบุญมาอยู่บ่อันนั้น
อ๋อ
อันน้องของพ่อนะของปู่
ซื้อเล่นซื้อว่างได้ก็ที่ว่าติด
คือมาครับ
มาบ่
เออบุญมาเนี่ยคนคนคนอยู่บ้านพ่อ
อืม
ติดทหาร
ครับผม
บัดนี้อยากให้ไอ้นุนั่นแหล้วเป็นทหาร
อะไรก็เอาไหมเอาไหม
อยากให้บ่าวนุนั่นล่ะเป็นทหารนะไอ้นุอะนะ
อืมอยากให้บ่าวนุเป็นนะครับ เปิดใจพ่อเสือนะครับ ต้อง
ขนาดผมอยากเป็นยังบ่ได้จับหอดใบดำใบแดง
อืมคนอยากเป็นแท้ๆบ่ได้เป็นเนาะนิ้วเบี้ยว
นิ้วมันงอ
ครับ นิ้วคดนิ้วคด
ช่วงนั้นครับ
ชาเขียวชาเขียวโจ้ชาเขียวโจ้เอาเอาไว้นู่นก่อนเอาไว้นู่นก่อน
ลุงเอาอันนี้ไหม
อยากให้ลูกเป็น
แม่แม่แม่
มันจะได้มีนิสัย
อืมครับโอ้ถ้าเขาไปนี่เขาจะได้ฝึกระเบียบวินัย
แม่น
เอานี้ก็ได้ เอาวางไว้ก่อนครับ เอาฝากไว้ก่อน ฝึกได้ฝึกระเบียบวินัยเนาะเข้าไป
นั่นล่ะ
กลับมาเนี่ย จะเป็นคนละคนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าได้เข้าไปอยู่ในกรมแล้ว เขาจะฝึกหลายอย่าง
ครับ
ตั้งแต่การตั้งแต่การตื่นนอนนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนจนไปถึงเวลานอน
นั่นล่ะ ผมอยากให้ไปจั่งซั้นล่ะ ดัดสันดานคนตัวนี้ให้มันมีระเบียบเนาะแต่ว่ากฎกฎของมันทหารกับพวกนี่ก็ตำรวจหรืออิหยังก็คือกันนั่นล่ะ
อืม ครับ ครับ
ให้ไปดัดนิสัยเนาะเว้า
รู้นะ
ครับ
ง่ายง่าย
ทำใจ
เอาไอ้น้องไส้ไปใส่คือว่าเห็น
บ่มา
บ่
ถ้าโดนก็
อืม
ก็รับ
นึกว่าสิมารุ่นอ้ายอะบ่าวบิ๊กก็รอลุ้นอยู่บ้านเนาะรอฟังข่าวอยู่บ้าน
ลุงเสือครับรุ่นรุ่นอยู่บ่ครับนี่
ลุ้นลุ้นลุ้น
รุ่นผมอยากให้ติ
บ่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 ต้องรุ่นดอกใบแดง
ลุงเสือลุ้นให้เป็น
ใบแดงครับบ่ต้องรุ่นอย่างมาก
ลุ้นให้เป็นนะครับ
ผมเบิ่งแล้วนี่
เพราะว่าอยากให้ลูกชายเข้าไปฝึกทหาร
สีหน้า
ฝึกระเบียบวินัยเนาะ
ครับฝึกนิสัยพร้อมนะเนาะ
ผมบ่รุ่นผมเว้าแค่นี้ล่ะ
ครับ
เอาความรู้ทั้งนี่ล่ะ
โอ้ยอันนั้นสัมภาษณ์เปล่าครับ
แสนครับ คลิปนี้แสนค่อยดู
มันแสแต่สัมภาษณ์เปล่าก็คือบ่าวรู้ไม่ติด
<laughs>
เจออยู่แล้วครับ เจอเจอ
เจอแน่นอนเลยเนาะว่า
เจอเจอเจอ
แสนวิวครับแสนวิวนะ
เออ
ให้แล้ว
แต่ว่าไม่เป็นจริงนะคุณพ่อผิดหวังนะฮะที่ลูกไม่เป็นทหารนะ
คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ คิดเห็นอย่างไรกับความเห็นของพ่อเสือนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ถ้าเบ้านุติดทหารพอดีใจหลาย
อืมจะดีใจมากเลยนะครับ ความรู้สึกของพ่อเสือนะครับ
พออยากติดก็ยังบ่ได้ติดเนาะแม่นดีเลยครับ
แม่นบอ
ผมผมอยากเป็นทหาร
อ๋อ
ความรู้สึกจากใจนะครับ ของพ่อเสือ
ผมบ่ได้จับใบดำใบแดงครับ ให้เบ้านู่แหล้วไปติดแทน
อ่า
ถามลูกชายไหมเนี่ย
อ้าว
ถามลูกชายไหม
บ่
ถามลุงชายไหมนี่ตอนนี้ลุงเสือนะกำลังให้สัมภาษณ์นะแบบว่าอยากให้บ่าวนุติดทหารนะครับแสนวิวแน่ครับไอ้ช่อง
อ่ามามามาดูนะครับ มาดูนะครับ คลิปนี้ น่าจะห้าหมื่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวคอยทำทำให้ดู
เพราะเพราะว่านิสัยมันก็สิได้ดีกว่านี้เกิด
โอ้โห ใครบอกว่าโดนนี่กดหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เอ่อดีกว่านี้
ครับ
นิสัย
อ่าจัดไปเลยนะครับ
โอเคนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ลุงเสือนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกเมื่อวานก็ขอบคุณหลายๆเด้อไปเงี้ยใครบดแดงมาสู้กิน
คุณธนา
เข้าไปเบิ้งอยู่ไปคอมเมนต์อยู่
กินแล้วบ่
เดี๋ยวกินเที่ยงกินเที่ยงเดี๋ยวใส่นกไอ้ก้อย
อัน
ตามมาดู
พุ่นละ มื้อมื้ออื่นก็สิไปแหย่ไว้อยู่ดอก
อืมมันมันหลายบ่มันหลายบ่
ไปแหย่ใส่กกอก ก็พอได้กินอยู่พอได้กิน
อ่าเดี๋ยวให้
สิแหย่แหย่แหน่ไป
โอ้แต่ว่าเบิ่งคลิปเรา
เบิ่งลุงเสือพิจารณาสัก
ปีนกกไม้ได้เลย มันมาฮอดเลย
ขึ้น ขึ้นไปแล้วมดแดงหลาย
อืม
ก็เลยลงมา
คลิปแรกกันเนาะคลิปแรกพลาด
ว่าจะขึ้นไปแหย่แหล้ว
โอเคนะครับ
โอ้ยมดแดงมันสิไปยืนหันบ่ได้
โอเคนะครับ ขอบคุณลุงเสือนะครับ
ครับ
ฝากช่องลุงเสือภาษาด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้มาแรงมากนะครับช่องนี้
มาแรงครับคลิปเป็นหมื่นเป็นหมื่นทั้งนั้น
อ่า
ผู้ติดตามจะสองหมื่นแล้วนะครับ
นะ
แต่ว่า real time ยอดวิวสูงมาก
นี่
มาแรงจริงนะครับ
ฮัลโหล คนไปกิน
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุด
เฮ็ดหยังนี่
ไม่ต้องมาถามนะครับผมไม่เคยเป็นทหารนะครับ
บรรยากาศล่าสุด เป็นความรู้สึกของลุงเสือนะครับ
ไม่ต้องมาถามครับ
ที่เปิดใจนะครับ ต่อการจะไปเป็นทหาร ของบ่าวนุเอ้า
มาแล้วมาแล้วผลที่ออกมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง ดวงออกมาแล้ว
หมอมาแล้วนะครับนี่
ดวงออกมาแล้วครับผม
ดวงออกมายังไงครับ
มาแล้วมาแล้วดวงทำนายอ่ะ
ดวงออกมาแล้วดวงมาแล้วดวงทำนายออกมาแล้ว
ดวงออกมาแล้วนะครับ
ดวงออกมาแล้ว
พี่พี่พิมพ์พี่พิมพ์ใช่ไหมครับ
ไอพี่พิมพ์คณะมาศนะครับผม
อ๋อ
เอาวันเดือนปีเกิดไปดูแล้ว ดวงออกมาแล้ว
เอาให้ให้สายบุญเฉลย สายบุญเฉลย
เป็น
เป็น
ไม่ถูกค่
เฮ้
เป็นหม
ะ
ย
อดูที่ดูแม่นมากเลยนะครับ
เอ้ย
เป็นหมอดูที่ดูแม่นมาก
ไม่ถูกครับไม่ถูกอ่า
อันนี้อันนี้คือจับจับได้ใบดำนะครับ
ครับ
อันนี้คือจับได้ใบดำ
ใช่ คือดวงออกมา
ตามดวงนะครับ
อ่าตามดวงคือใบดำ
ดูแม่นมากครับ
โอ
ไปดูดวง
อ่
เคนะครับ
กันนะ
ดูดวงออนไลน์นะครับ
า
จับได้ใบดำนะครับ
เออ
อันนี้ยิ่งจะกดดันนู้นะครับเนี่ย
อ่า นี่กดดันนู้นแหละทีเนี้ยอ่า
เอาดิเอาดิ
ดวงไม่ได้นุดวงไม่ได้ไม่ต้อง
แล้วสีข้าเบิ้งสีข้าเบิ้ง
ดวงไม่ได้ไงนุ
ซีเรียสน้อง
อ่ะยิ้มยิ้มอ่ะมียิ้มโอ้โหย
FC ดูให้ออนไลน์เลยเนี่ยดูไลฟ์สดเลย
ไม่ได้แน่นอน
ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ